ครับก็สวัสดีนะครับ มื้อนี้ก็สิมาปลูกผักชีนะครับ ซื้อเม็ดผักชีมาสิบบาทนะครับ ครับสิบบาท สีแดงๆนี่มันก็เคลือบสารเคลือบหยังนะครับเพื่อให้เม็ดมัน มีแมงเจาะหรือหยังนะครับ ตอนเริ่มนะครับเราก็เอาเม็ดผักชีที่เราได้มานะครับ ใส่ถุงแล้วก็เฮ็ดให้เรียงกันแบบเป็นเม็ดนะครับ ครับเรียงกันแบบนี้นะครับ ครับเป็นเรียงเม็ดผักชีได้ส่ำนี้นะครับเราก็สิทำการขยี้เม็ดผักชีให้มันแตกจากกันเนาะเพราะว่าเม็ดหนึ่งนี่มันสิสามารถงอกได้สองต้นสามต้นนะครับนะครับสามสี่ต้นนะครับเนี่ยครับแล้วก็เอาขวดหรือว่าเอาอิหยังก็ได้ครับบ่มีเอาสากกระเบือนะครับนี่ครับยี้ให้เขาแตกกันนะครับ แตกออกจากเม็ดแบบนี้เราก็ยี้เม็ดให้มันแตกออกจากกันได้นะครับ เพราะเม็ดหนึ่งนี่สิมีสามถึงสี่ต้นนะครับนี่ครับแต่ตอนนี้เราก็สิแช่น้ำจักคืนหนึ่งนะครับแช่น้ำจักคืนหนึ่งครับ ครับที่เราบดเม็ดให้มันแตกออกจากกันนะครับนะครับ ได้แล้วนะครับ เอาไปมาเทใส่ผ้านะครับ เพื่อไปแช่น้ำจักคืนหนึ่งนะครับนะครับ กับการห่อนะครับครับครับการแช่น้ำไว้จักคืนหนึ่งนะครับนะครับ ครับหลังจากที่เราแช่เม็ดผักชีไว้คืนหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะเอาขึ้นจากน้ำนะครับขึ้นจากน้ำให้เขาสะเด็ดน้ำสะเด็ดหยังนะครับนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนี่ครับพอมันสะเด็ดน้ำสะเด็ดหยังแล้วนะครับเราก็วางไว้จั่งซี้นะครับ วางไว้บ่ต้องใส่น้ำนะครับผ้ามันมีความชุ่มชื้นน้ำอยู่แล้วเราสิเอาฝาเอาหยังมาปิดก็ได้ครับ เพื่อบ่ให้มันอากาศมันแห้งเกินไปให้มันชื้นชื้นอยู่นะครับ แต่นี่ผมสิเอาไอ้บ่มีฝาถังอันนี้บ่มีฝานะครับ ผมสิเอาถังใหญ่กว่านี้นะครับ มาครอบครับ เอาถังใหญ่มาครอบคลุม ถังที่น้อยๆอยู่ในหั้นอีกครับ คลุมไปครับ นี่ครับ เราก็ เอาไว้แบบนี้จักสองคืนนะครับ ครับ ก็นี่ก็ผ่านไปได้ สองคืนครับ สามคืนนะครับ คืนที่สองผมมาเบิ่งแล้วมัน ยังบ่งอกนะครับ ผมเลยเอาไว้อีก คืนหนึ่งเป็นสามคืนนะครับ ก็งอก ก็งอกบ่ดีปานใดนะครับ เพราะว่า เม็ดที่ผมซื้อมาสิบบาท พันธุ์เขาอาจจะอยู่อยู่ร้านเขาโดนนะครับ ก็ สินำไปปลูกไปหว่านปลูกเลยครับตอนนี้ครับ ครับก็มาทำการหว่านเม็ดผักชีกันเลยครับ ก็ได้สามคืนแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็ หว่านโรยๆไปเลยนะครับ หว่านเม็ดผักชีแล้วแล้วนะครับเราก็เอาดิน นี่นะครับเฮ็ดเฮ็ดดิน กลบนะครับ เอาดินมาจากข้างนอกครับ ก็ขยี้ดินให้กลบกลบกลบเม็ดผักชีไว้นะครับ บ่ต้องกลบให้มัน นี่ปานใดนะครับ กลบพอ ครับหลังที่เราหว่านแล้วแล้วนะครับเราก็เอาดินมาโรยกลบ เม็ดผักชีนะครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็สิหาหญ้าหรือว่าหาเฟียงนะครับมาคลุมนะครับ ครับหลังจากที่เราหาหญ้าหา หยังมาคลุมเรียบร้อยนะครับเราก็สิรดน้ำนะครับ ครับเฟียงเราบ่มีนะครับมาเอาหญ้าที่เราดายไว้นะครับดายแล้วก็กองไว้ ดายตากแดดกองไว้นะครับนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็สิ รดน้ำนะครับ ทำการรดน้ำนะครับรดให้ ชุ่มๆนะครับ เม็ดพันธุ์ที่เราซื้อมา ถือว่าบ่บ่ดีปานใดนะครับ แช่ไว้สองคืนก็ยังบ่งอกครับ ผมแช่ไว้สองสามคืนนะครับ สามคืนถึงก็งอกก็งอกบ่หลายนะครับ ครับก็คลิปปลูกผักชีก็ส่ำนี้ก่อนนะครับ